เกมการเมืองทั้งในและนอกสภาเพิ่มดีกรีความดุเดือดอย่างต่อเนื่อง นับจากเพื่อไทยเปิดยุทธการครอบครัวชวนคนเสื้อแดงกลับบ้าน ชูอุ๊งอิ๊งผู้สืบสายเลือดอดีตนายกทักษิณมาเป็นศูนย์กลาง หวังสร้างแลนด์สไลด์เพื่อตัดวงจรการสืบทอดอำนาจ และเห็นชัดเจนไปแล้วว่าได้ผลกวาดสกไปเกือบครึ่ง ตามติดด้วยความภูมิใจที่ใช้ทางลัดโชว์พลังดูดคว้าตัวสสฝ่ายตรงข้าม และพวกเดียวกันจากพรรคพันธมิตรเข้าสังกัดไปเป็นจำนวนมากทำให้พลังประชารัฐเริ่มทนไม่ไหวประกอบกับผลโพลโชว์คะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์ดิ่งเหวแบบสุดๆเป็นรองอุ๊งอิ๊งอย่างหนักพลเอกประวิตรถึงกับยอมรับว่าพรรคกำลังตกต่ำจนต้องสั่งการปรับแผน พี อาร์ เป็นการด่วนเพื่อกอบกู้สถานการณ์ก่อนที่จะลงตัวที่โรดโชว์สิบเวทีภายใต้ชื่อพลังประชารัฐพลังเพื่อชาติไทยโดยมีเสี่ยสันติพร้อมพัฒน์เป็นหัวเรือใหญ่และจะประเดิมเวทีแรก สิบ กรกฎาคมนี้ที่ชลบุรีฐานที่มั่นของสุชาติชมกลิ่นที่ประกาศจะมีแฟนคลับนับหมื่นมารอต้อนรับไม่ให้น้อยหน้าภาพเสื้อแดงแห่รับอุ๊งอิ๊งที่ศรีสะเกษซึ่งว่ากันว่างานนี้สุชาติวางเดิมพันไว้สูงมากหากทำพลาดโอกาสฟื้นของพลังประชารัฐแทบเป็นศูนย์ในทันทีและความหวังจะกวาดยกจังหวัดในสมัยหน้าคงต้องทบทวนกันใหม่อย่างแน่นอน นอกจากมีการปรับแผน พี อาร์ ด้วยการจัดรถโชว์ สิบ เวทีแล้วพลังประชารัฐยังปรับหมากอีกยกใหญ่เพื่อหวังสู้กับยุทธการแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยด้วยการวางตัวผู้รับผิดชอบพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเตรียมความพร้อมเฟ้นผู้สมัครสสเตรียมเข้าสู่สนามเลือกตั้งทั้งในกรณีอยู่ไม่ครบเทอมและอยู่ครบเทอมจนสิ้นสุดวาระของรัฐบาลในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งแม่ทัพแต่ละโซนล้วนมีดีกรีและบารมีไม่ธรรมดาแต่ทั้งหมดก็ยังต้องพะวงกับตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะหากยังยืนหยัดในชื่อของบิ๊กตู่เชื่อว่าโอกาสที่คะแนนนิยมของพรรคจะกระเตื้องขึ้นคงยากเพราะสถานการณ์เวลานี้ก่อนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของแพงก็ถาโถมเข้าใส่รัฐบาลมาโดยตลอดและหากศึกซักฟอกฝ่ายค้านขู่มาอย่างต่อเนื่องเรื่องการทุจริตและหากมีหลักฐานใบเสร็จที่ชัดเจนหรือรัฐมนตรีตอบไม่เคลียร์ก็ยิ่งทำให้พลังประชารัฐถดถอยโอกาสในการฟื้นเรตติ้งก็คงยากจริงๆแม้รัฐมนตรีชัยวุฒิหนึ่งในแกนนำหลักที่สนับสนุนลุงตู่จะมั่นใจว่าเวลาที่เหลืออีกเก้าเดือนยังเพียงพอที่จะทำแต้มตีตื้นจนถึงขั้นแซงได้แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าสัญญาณต่อการอภิปรายจากพรรคเล็กและพรรคของคนกันเองที่ถูกเขี่ยออกไปเริ่มไม่ค่อยจะดีนักใครจะมองว่าแค่ต่อรองก็ช่างแต่แกนนำพลังประชารัฐที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมานานต้องไม่ลืมว่าการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์และในอดีตก็มีหลายครั้งที่เสียงแตกในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนครบเทอมจนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ